สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายเสาร์วันอาทิตย์วันที่29ครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ครับ เป็นบุญออกพรรษาครับเพื่อนๆเป็นบุญประเพณี ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆตื่นกันไปครับอย่าลืมเข้าวัดทำบุญครับเพื่อนๆบุญออกพรรษาบุญออกพรรษาปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวทองกับสายๆจักหน่อยก็สิเข้าวัดคือกันนะครับพี่น้องไปทำบุญครับ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นโรงงานคือเก่าครับมีพนักงานมาทำโอทีอยู่ครับเพื่อนๆวันอาทิตย์วันอาทิตย์สำหรับสภาพอากาศครับ บรรยากาศดีครับคือฟ้าคือฝนคือเก่าครับ บุญออกพรรษากรุงเทพเงียบเหงาคือเก่าครับบ่คือต่างจังหวัดเนาะครับ โอ้ยคือคืนครับ ม่วนคักถ่ายอยู่บ้านเนาะครับเพื่อนๆอยู่กรุงเทพเนี่ยเฮ็ดแต่งานคือเก่าครับเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆสิ่งสำคัญคืออย่าลืมเข้าวัดทำบุญนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งบุญออกพรรษาครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ